ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ปากอุโมงค์รถไฟนะครับผม ซึ่งทางมันดูซับซ้อนมากเลยผมก็ รู้สึกแปลกๆนิดนึงกับทางมันหรือมันมีทางอื่นที่มันสามารถไปได้ดีกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่า ไอสถานีรถไฟบุใหญ่นะครับผมไปไงไปดูเลย นี่รถไฟ ที่เขามาจากอุโมงค์รถไฟนะครับผม
สถานีบุใหญ่ไปทางไหนครับ
สถานีบุใหญ่ไปทางไหนครับ สถานีบุใหญ่ไปทางไหน สถานีบุใหญ่ไปทางไหน
เขาบอกเขาก็ไม่รู้เนี่ยเขาก็มาถามว่า
สถานีบุใหญ่ไปทางไหน
ไม่มีอะไรให้มันเลยอ่ะ
ทางซ้ายหรือทางขวา
คุยกับมันอ่ะมันคิดว่ามันจะมีของกิน
เออมีอะไรให้เขากินไหม
ไม่มี
ทางซ้ายหรือทางขวา
เออมีขนมมีอะไรไหมมีแต่ถั่วมันกินถั่ว
ตอนนี้เรายังไม่ถึงเลยแล้วน้ำมันจะหมดแล้ว
นี่ไงอุโมงค์มั้ง
โอ้โหคนละอุโมงค์
อะไรนะ
เนี่ย
ดันดนมาตั้งนาน
ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เหรอ ในใช่รูปปะ ดันดนมาตั้งนาน
ใช่
ตายแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ขอทีนึงมันใน Google มันตรงเปล่า เฮ้ยไม่ใช่
อุ้ย
ตอนนี้ผมก็ถึงสถานีบุใหญ่แล้วนะครับผม เราสามารถเดินจากสถานีไปปากอุโมงค์ระยะทางประมาณ 750 เมตร หรือจะขับรถไปอยู่บนปากอุโมงค์ระยะทางก็จะประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอุโมงค์แล้วนะครับผม ซึ่ง ทางเขาบอกว่าชันมากๆผมไม่รู้ว่าชันจริงไหม <laughs> พี่จิ ดูดิ โคตรน่ากลัว มันชันมากอ่ะ
นี่คือทางลง
ใช่
ฟืบฟืบฟืบไป
ใช่ครับลุงเงี้ยเดินมาดีกว่าไหมเดินน่าจะไม่อันตรายเท่านี้เนาะ แต่ถ้าขับรถมันก็จะ นี่กว่าขับรถจะดีกว่าแต่จะอันตรายตรงช่วงนี้ส่วนเดินจะเหนื่อยกว่า
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ก็คือเราพยายามจะลงไปแล้วแต่ มันอะไรไม่รู้แทงหนูมันคือ เนี่ยมันแทงหนูเป็นรอยเลยเนี่ยต้นไหนไม่รู้
หนูก็เลยส่งพี่ลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่จิลงไปแล้ว ทางมันชันมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับมันชันแบบชันมากๆ
เดี๋ยวเราดูภาพจากพี่จิเนาะ
นี่นะครับผมแนะนำนะให้เดินจากสถานีอะมาถึงตรงนี้ง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเราขับรถอะ <laughs> แมงปอเต็มเลย ถ้าเราขับรถมาครับผมเรามาจากตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นทางแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันชันเนาะมันจะลงยากขึ้นยากแล้วก็มีมายาลาบนะครับผมซึ่งมันจะแทงแล้วเมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่ที่สถานีเขาบอกว่าให้เข้าไปได้แต่เขาบอกปากถ้ำปากถ้ำนะครับผมแล้วเมื่อกี้ผมก็ถามเขาเลยว่าเราจะรู้ได้ไงว่ารถไฟจะมาเขาบอกว่ามันจะไม่มีเสียงเตือนแต่เราจะได้ยินเสียงรถไฟเอง แบบตุ๊บตับตุ๊บตับเขาบอกว่าช่วงเนี้ยช่วงที่ผมมาถ่ายเนี่ยมันจะรถไฟเขาจะไม่ค่อยมี แล้วก็ เป็นบอดแตก ทางที่มาตรงเนี้ยนะครับผมที่ขับรถมาเนี่ยจะเป็นทางแบบลูกรังนะครับผมซึ่ง ทำให้ยางแตกหรือยางแบนได้ครับผม ก็รังแมงปอก็
แล้วก็ข้างทางมี
จะมี
ข้างทางมีอะไรข้างทางอ่ะ
ข้างทางมี คือ
ช่องเลยวะเนี่ย สรุปก็คือข้างทางมีหมานะคะใครมาก็ฝากอาหารมาให้น้องด้วย
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย